ธนัญชานีพราหมณ์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาของพระเจ้าแผ่นดินแคว้นมคธ แล้วสนิทกันกับ พระสารีบุตรมาก เป็นคนประพฤติธรรมเพราะภรรยาประพฤติธรรม ต่อมาเนี่ยธนัญชานีพราหมณ์เนี่ยภรรยาที่ประพฤติธรรมเสียชีวิตก็เลยไปได้ภรรยาใหม่ พอไปได้ภรรยาใหม่เนี่ยไปได้คนที่ไม่ประพฤติธรรมธนัญชานีพราหมณ์เปลี่ยน จากกายที่เป็นคนไม่ทุจริตก็กลายเป็นคนทุจริตธนัญชานีพราหมณ์ทำยังไงดีหนึ่งโกงพระเจ้าแผ่นดินโดยการที่ บอกว่าเก็บภาษีไม่ได้น้อยก็เลย ส่งเข้าคลังหลวงเนี่ย น้อย แต่กลับไปบอกกับชาวบ้านว่าปีนี้พระเจ้าแผ่นดินต้องการเงินเข้าท้องพระคลังมากคือเก็บสองต่อเลย ข่าวนี้ก็กระพือไปทั่วเลยทีนี้ พอกระพือไปทั่วเนี่ยมีพระ ไปหาพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็ถามว่าเป็นยังไงธนัญชานีพราหมณ์เป็นยังไงที่ยอมอุปถากของกระผมเนี่ยบอกโอ้โหบอกกัน ก็เลยเล่าพฤติกรรมให้ฟังพระสารีบุตรไม่นิ่งนอนใจ พระสารีบุตรก็เก็บบาตรเก็บจีวรเบ็ดเสร็จปุ๊บก็เดินทางจากที่โน่นเข้ามาที่บ้านคฤหาสน์ของธนัญชานีพราหมณ์เนี่ยแต่ไม่เข้าไปข้างใน ไปยืนให้เห็นอยู่แล้วก็บอกว่าอยากจะเจอให้ไปหาข้างนอกก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ข้างนอกธนัญชานีพราหมณ์ก็เลยไปหา พระสารีบุตรก็เลยบอกว่าท่านพระท่านธนัญชานีพราหมณ์ ทราบข่าวว่าตอนนี้ท่านฉ้อโกงคอร์รัปชันใช่ไหมถามตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยที่ท่านทำอย่างนี้เพราะอะไรนี่พระถามตรงไปตรงมาท่านก็บอกว่า ท่านอาจารย์พูดกันตรงๆก็คือว่า ผมต้องดูแลคนเป็นเรือนพันเนี่ย ฉะนั้นที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวเองเลยคือตอนนี้มันลูกน้องมันเยอะขึ้นบริวารมันมากขึ้น มันก็ต้องทำวิธีเหล่านี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไง ผมก็กินนิดเดียวนี่แหละว่างั้นตัวผมเองเนี่ยก็กินแค่นี้แหละ ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยเพื่อพวกพ้อง <laughs> นี่เหตุผลโกง พระสารีบุตรก็บอกว่าเอาเดี๋ยวอุปมาให้ฟังว่าเนี่ย ถ้าท่านทำชั่วอย่างเนี้ย แล้วท่าน ไปตกนรก นายเนี่ยบาลจับท่านเนี่ย บรรดา ลูกหลานเนี่ยมาบอกว่าข้าแต่นายเนี่ยบาล อย่าได้จับสามีของดิฉันเนี่ยลงนรกเลยสามีของดิฉันเนี่ยก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยที่ทำชั่วเนี่ยเขาทำเพื่อพวกฉันจริงๆ ถามว่านายเนี่ยบาลจะยอมฟังไหมบอกไม่ ก็เลยถามบอกแล้วท่านทำทำไม ท่านไม่กลัวบาปประกรรมหรือเนี่ยพอพูดอย่างนี้จริงๆแล้วก็พูดถึงบาปที่ให้ผลก่อน บาปที่ให้ผลในระดับจิตใจท่านทำชั่วเนี่ยจริงๆแล้วคนอื่นไม่รู้แต่ท่านรู้จริงๆแล้วเนี่ยท่านยืนท่านนั่งยืนเดินนอนทั้งหลายเหล่านี้ท่าน เก็บความทุกข์อยู่ในใจตลอดนั่นแหละ แล้วมันให้ผลในระดับบุคลิกภาพด้วย ดูสีหน้าแววตาของท่านสิ แล้วตอนนี้ชื่อเสียงของท่านก็กระจายกระจรออกมาจนอาตมาอยู่ อีกเมืองนึงเลยยังได้ทราบข่าวเลยว่าท่านทุจริต เหลืออย่างเดียวเท่านั้นเองตอนนี้ถ้าท่าน ตายเพราะกายแตกน่ะ หรือเกษียณชีวิตดับเนี่ย ท่านก็ต้องไปคนเดียวท่านจะถูกไปจมอยู่ในอบายทุกขติวินิบาตนรกท่านก็เลือกเอา ชีวิตจะทำยังไง ทำไมท่านยอมทุจริตเพื่อคนอื่นเนี่ย คนฉลาดเขาไม่ได้ทำแบบนี้หรอก คือสอนทุกขสัตว์ให้เห็นความเจ็บปวดว่ามนุษย์มันเป็นสัตว์นรกก็ได้มนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้มนุษย์เป็นเปรตก็ได้มนุษย์เป็นอสุรกายก็ได้เนี่ยบอกให้เห็นความเจ็บปวดของสังสารวัฏ ว่าทำไมต้องไปทำชั่วเพียงแค่เนี้ย แล้วต้องยอมไปลำบากลำบนอย่างนั้นเนี่ยเพื่อใคร แล้วเขาก็ช่วยเราไม่ได้ด้วย แล้วก็ไม่ใช่เป็นวิธีการที่ถูกต้องด้วย และบาปท่านก็รับมาคนเดียวด้วย ทำไมท่านเป็นคนเสียสละเพื่อญาติพี่น้องอย่างนั้นมันเป็นความรักหรือความโง่เขลา เนี่ยมันไม่มีคนไปชี้แบบนี้ไงบรรดาผู้คิดจะโกงกินทั้งหลายโยมอี นั้นพระสารีบุตรพูดอย่างนี้จนท่านสะเทือนเลยรู้ไหมธนัญชานีพราหมณ์ ก็เลยถามไล่ไปตามลำดับแล้วก็อะไรดีกว่ามนุษย์อเทวดา อะไรดีกว่าเทวดาอพรหมบอกโอ้ไม่ไหวแล้วท่านขอเป็นพรหมดีกว่ามั่นคงกว่าพระสารีบุตรก็เลยสอนพรหมวิหารนี่ สอนเรื่องเมตตาให้เจริญเมตตาท่านตัด แล้วก็เจริญเมตตาใกล้เสียชีวิตนะธนัญชานีพราหมณ์เนี่ย พอเสียชีวิตปุ๊บก็เลยไปเกิดเป็นพรหม พระสารีบุตรต้องตามไปสอนพรหมเนี่ยจากปุถุชนนี่เป็นอริยะตอนนี้ท่าน ไม่ลงอบายแล้ว